ไฟโซลาร์เซลล์รุ่น 3 หลอดตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ตัวของเขาเนี่ยราคา100กว่าบาทช่วยประหยัดค่าไฟได้เยอะมากติดตั้งเนี่ยนะครับสว่างกว่ารุ่นเก่าแน่นอน ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ดูความสว่างเขาครับ3หลอดไฟนะสว่างมากๆเดี๋ยวเรามาดูรุ่น 1 หลอดนะครับรุ่น 1 หลอดว่าสว่างแล้วนะครับดูความสว่างนะครับเมื่อเทียบกับรุ่น 3 หลอดเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเราก็จะวางรุ่น 1 หลอดแล้วมา test รุ่น 3 หลอดให้ดูอีกทีหนึ่งครับดูความสว่างนะครับเห็นไหมฮะสว่างมากกว่าเดิม 3 เท่าแต่ราคาเนี่ยถูกมากๆราคาหลักร้อยเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสว่างในตอนกลางคืนกันครับ มาดูกันนะครับจากที่มืดๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะรุ่นนี้สว่างจริงสินค้าตรงปกนะครับที่สำคัญเนี่ยสว่างติดยาวนานตลอดทั้งคืนเลยขึ้นอยู่กับการชาร์จแสงไฟในแต่ละวันด้วยนะครับถ้าโดนแดดเต็มๆทั้งวันเนี่ยตัวนี้ติดสว่างยาวนานแน่นอน โดยรุ่นของเขาเนี่ยจะมีแค่แสงสี warm นะครับข้อดีของแสงสี warm คือมันช่วยถนอมสายตานะครับแล้วก็ป้องกันแมลงได้ด้วยเพราะคลื่นแสงเขาเนี่ยทำให้รบกวนการบินของแมลงนะครับแมลงก็จะไม่ค่อยมารบกวนนะแล้วก็เหมาะมากๆนะครับที่จะมีไว้ติดหน้าบ้านนะครับในบ้านตามรั้วกำแพงทางเดินต่างๆเนี่ยตัวนี้นิยมมากๆเลยสว่างจริงนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงวัสดุตัวเครื่องก็ทำจาก ABS PC แข็งแรงทนทานอายุการใช้งานในยาวนานมากเลยนะครับ